จากการที่จังหวัดมหาสารคาม ได้เป็นสถานที่จัดการประกวด Mr. Global 2021 ซึ่งเป็นการประกวดระดับโลกค่ะ มีผู้เข้าประกวดจาก 38 ประเทศ ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่ช่วยส่งเสริมภาคการท่องเที่ยว และเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ แล้วก็ประเทศไทยด้วยนะคะ ซึ่งจะเป็นประโยชน์อะไรบ้างอย่างไรบ้างนั้น ติดตามจากรายงานพิเศษค่ะ
Welcome to Thailand.
ประเทศไทยมีรายได้จากการท่องเที่ยวปีละกว่า 3 ล้านล้านบาท โดย 2 ล้านล้านบาทนั้นมาจากนักท่องเที่ยวต่างชาติจำนวน 40 ล้านคน อย่างไรก็ตามรายได้เหล่านี้กระจุกตัวอยู่ในเมืองหลัก การพัฒนาการท่องเที่ยวตามแนวทางของ BCG หรือ Bio Circular Economy จะชูอัตลักษณ์ของแต่ละพื้นที่และช่วยกระจายรายได้สู่ชุมชนได้อย่างยั่งยืน การเป็นเจ้าภาพการประกวด Mr. Global 2021 ของจังหวัดมหาสารคาม ช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ภายใต้ความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติ และความหลากหลายทางวัฒนธรรม ผ่านการประชาสัมพันธ์อัตลักษณ์ท้องถิ่น
การประกวด Mister Global ทำให้สารคามโดดเด่นขึ้นมาบ้าง จากที่คนมาว่าจะไปทำไมสารคาม วันนี้ผมเชื่อว่าหลายท่านมีความคิดเปลี่ยนไป เรามีความพร้อม มีความสมบูรณ์ทางวัฒนธรรมที่งดงามโดดเด่น เพราะฉะนั้นมาขอนแก่นแล้ว ถ้าไม่มาสารคามท่านพลาดอย่างแน่นอนว่าเรามีดีกว่าที่ทุกท่านคิดครับ
ผู้เข้าประกวดซึ่งมาจาก 40 ประเทศทั่วโลก ได้ช่วยประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมในจังหวัดมหาสารคาม ผ่านกิจกรรมของกองประกวด และการถ่ายแบบประชาสัมพันธ์สินค้าโอท็อปในพื้นที่ ซึ่งจะช่วยพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี
I think one of the most important thing that makes the economics greater or bigger is people. And Mr. Global is gathering all around the world contestant around right here, Maha Sarakham. And then people, our contestants will share our experience in their own city to another contestant. And then when we getting back to our city, we will just share our experience in Maha Sarakham. Like here we are, the Isan Culture Museum. And then we can share to our friends, to our family that, oh, actually in Thailand, not just Bangkok we can visit, we can also go to some local provinces like Maha Sarakham to learn more about the Thai culture. So I think this is the most important thing, that how the Mr. Global Competition to help the APEC or help the economies grow.
หนึ่งในผู้เข้าประกวด Mr. Global จากสหรัฐอเมริกากล่าวว่า ประสบการณ์ในการเยือนเมืองไทยสามารถนำไปใช้กับการพัฒนาธุรกิจ โดยเฉพาะด้านการตลาด ซึ่งสหรัฐอเมริกาจะเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมเอเปกในครั้งต่อไปด้วย
So working with the Asia Pacific markets myself, I have been so enlightened just by the people and the culture and the drive, having been to multiple universities now, seeing what students are doing, seeing the expertise, the dedication, the devotion to their trade. I'm really excited for APEC's next conference to be here in Thailand because I know the value it's going to bring these inspired students who are dedicated to their craft, who are hardworking, and I'm really excited for us to continue bringing economic equality through the work that I'm doing with my company to this region as well. So I'm really excited to see all of the incredible insights, ideas, and businesses coming out of Thailand as a result of APEC and as a result of Mr. Global being here too.
การพัฒนาการท่องเที่ยวคุณภาพสูงตามแนวทางของ BCG จะเชื่อมโยงไปสู่วาระหลักของการประชุมเอเปกซึ่งไทยจะเป็นเจ้าภาพในปลายปีนี้ โดยจังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นจังหวัดใกล้เคียงกับมหาสารคาม ได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพการประชุมเจ้าหน้าที่อาวุโสด้านการคลังเอเปกหรือ APEC Finance Senior Officials Meeting ในวันที่ 13 ถึง 24 มิถุนายน 2565
APEC Thailand Open Connect Balance.
อ๋อเบิ่งไปก็ยิ้มไปเนาะ
แน
ดีใจนำประเทศไทยของเรา
น ปลื้มใจนำประเทศเฮาค่ะในการผลักดันทางด้านเศรษฐกิจ
แม่น แม่น
เพิ่มมูลค่าต่างๆด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเขาเองก็ดู enjoy นะดู happy กับการมาประกวดที่ไทย
อืม
แล้วก็จังหวัดสารคามเนี่ยเขาบอกว่ามีอะไรเยอะแยะมากมาย
แม่น
ที่ท่องเที่ยววัฒนธรรม โอ้หลากหลาย